เริ่มกันที่เรื่องราวของวงการขาอ่อนค่ะกับการประกวด Miss World 2016 ล่าสุดหลังจากที่มีสาวงามเข้าร่วมประกวดจาก 117 ประเทศ ตอนนี้ผลออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ปรากฏว่านางงามเปอร์โตริโกคว้ามงกุฎปีนี้ไปครองค่ะ เธอเป็นนักศึกษาอายุเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้นค่ะ นางสาวสเตฟานีเดลวาลซึ่งพูดได้ทั้งหมด 3 ภาษาด้วยกันทั้งภาษาสเปน อังกฤษ และก็ฝรั่งเศส หลังจากได้รับตำแหน่งค่ะ เจ้าตัวก็พูดถึงความรู้สึกหลังจากสวมมงกุฎค่ะ บอกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบอย่างใหญ่หลวง ที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศเปอร์โตริโกสำหรับรางวัลรองอันดับที่ 1 ก็เป็นของนางสาวยาริซา เมกิลินา เรเยส รามิเรส จากโดมินิกัน รองอันดับที่ 2 เป็นของมิสเวิลด์จากอินโดนีเซียค่ะ นางสาวนาตาชา แมนูเอลา โดยมีนางสาวนางงามจากเคนยาและฟิลิปปินส์ได้เข้ารอบ 5 คนสุดท้าย ส่วนสาวงามจากไทยปีนี้เข้ารอบ 20 คนสุดท้ายด้วยค่ะ การประกวดในครั้งนี้ก็เรียกเสียงฮือฮาได้อย่างมากเลยค่ะ หลังจากที่นางสาวอนาตาเซียหลิน สาวงามจากแคนาดาตกเป็นข่าวใหญ่ หลังจากที่มีรายงานว่าคณะกรรมการการประกวดตักเตือนเธอไม่ให้พูดกับสื่อ เรื่องเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนในจีน เป็นเวลานานถึง 3 สัปดาห์ นางสาวหลินเพิ่งสามารถกลับมาให้สัมภาษณ์สื่อได้เมื่อวันพุธที่ผ่านมานี่เองค่ะ